มาครับวันนี้อัปเดตราคาพระกับสภาพพระณปัจจุบันนี้นะครับองค์ที่หนึ่งนะครับเสมาแปดรอบปู่ทิมวัดละหารไร่ปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับอันนี้เป็นเหรียญเสมาแปดรอบนะครับโค้ดอุถือว่าสภาพเนี่ยไม่ได้สวยมากนะครับไม่ได้แดงจัดจัดจ๋าจ๋าเวทฟอร์มนี้เอารวมทองเลยนะครับ เจ็ดหมื่น ถึง เก้าหมื่น บาทราคาซื้อขายราคาซื้อง่ายขายคล่องเลยนะองค์ที่สองครับพระปิดตายอดนิยมครับพระปิดตาจัมโบ้สองหลวงปู่โตะองค์นี้เป็นเนื้อเกสรนะครับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดถึงสองพันห้าร้อยยี่สิบสามนะครับองค์นี้ถือว่าเป็นพระสภาพน่ารักไม่ถือว่าสวยมากนะครับราคาอัปเดตล่าสุดเล่นหาซื้อขายกันได้คล่องตัวก็คือ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะครับราคาณปัจจุบันนี้นะครับสภาพแบบนี้นะครับแต่ถ้าสวยก็ยังได้ สองแสน สองแสนห้าหมื่น ที่สภาพที่สวยมากๆก็ยังมีในราคาที่สูงๆอยู่นะครับองค์ที่สามนะครับเป็นพระทางตะวันออกครับเป็นหลวงพ่อโตวัดเขาบ่อทองเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกลมดำเลยสวยๆก็ยังหลายๆหมื่นนะครับสภาพนี้ก็ถือว่าผิวพรรณวันนาก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็ยังพอโอเคนะครับสนนราคาเล่นหาพื้นที่ก็น่าจะซื้อกันที่อยู่ สองหมื่น สามหมื่น เวทเวทนี้นะครับแต่ถ้าสวยก็ สี่หมื่น ห้าหมื่น ได้อยู่อัปเดตประมาณนี้นะครับสำหรับพี่ๆอยากจะปล่อยพระนะครับแอดไลน์มาเลยนะครับ แอท ไซน์ วาย โอ ดี แปดแปดเก้าเก้า หรือจะนำพระมาที่ร้านนะครับปักหมุดร้านยอดนิยม FC หรือยอดกัลปพฤกษ์นะครับมาได้เลยนะครับร้านตั้งอยู่ที่โครงการ City Connect ถนนกัลปพฤกษ์ปักหมุดมาขึ้นเลยนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับ